วันนี้พาไอเตี้ยมาซื้อของใหม่เลยนะครับผมนี่เสียตังค์ไปเยอะอยู่นะครับ ตอนนี้ครับตอนนี้ไอเตี้ยจ่ายตังค์แล้วนะครับผมนี่ได้อุปกรณ์มาใหม่เลยนะครับทุกคนเดี๋ยวสอนศิษย์น้องให้ก่อนนะครับ ผมก็ไม่ได้ชำนาญอะไรมากมายนะทุกคนงูงูปลาปลานะนี่ครับทุกคนเรามาลองตรงนี้ดูนะ แต่ว่าวันนี้นะครับ ลมแรงมากเลยนะทุกคนดูนะทุกคนดอกไม้สวยมากโอ้โหเหลืองอร่ำเลย สวยมากโอ้โหเอ้ยมาทำอะไรวะตกปลายังไงให้ได้เบียร์ครับนี่ วันนี้แหละ ไม่ได้ปลาก็ต้องไปซื้อเบียร์โต๊ะแล้วก็จัวแม่ไงอ่ะไหนพี่บาสปลาได้ยังอบโซง่ายข้าวโอ้ยโลกังเอาถอยเมียจริงไงมาเลยไอ้อาร์มจะลุยน้ำเลยนะครับนี่
แล้วปลามาฝากด้วย
โอเคโอเค เดี๋ยวรออยู่นี่นะ สวัสดีนะครับ ผมไวอาข่าในเกาหลีนะครับทุกคนสำหรับวันนี้นะครับกำลังจะไปตกปลานะทุกคน แล้วก็พาไอเตี้ยมาซื้ออุปกรณ์ใหม่นะครับผมไม่ว่าจะเป็นคันเบ็ดแล้วก็เหยื่อปลาอะไรพวกนี้นะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าไอเตี้ยจะซื้ออะไรบ้างนะครับผมแต่ว่าก่อนจะไปชมคลิปนะครับ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางให้ด้วยนะทุกคนนี่นะครับ เรามาที่ร้านแล้วนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเราต้องซื้ออะไรบ้างนะครับ ผมตอนนี้ไอเตี้ยอยู่ในร้านแล้วนะทุกคนนี่นะครับ อันนี้ก็คือร้านเราร้านที่เรามาซื้อนะครับ วันนี้เรามากัน2คนนะ2คน เดี๋ยวพาไอเตี้ยไปซื้อของก่อนนะครับ วันนี้พาไอเตี้ยมาซื้อนะครับ เดี๋ยวเลือกช่วยไอเตี้ยก่อนนะครับ ผมวันนี้พาไอเตี้ยมาซื้อของใหม่เลยนะครับ ผมนี่เสียตังค์ไปเยอะอยู่นะครับ ตอนนี้ต้องซื้อใหม่หมดนะครับนี่ถ้าไอ้กบก็เนี่ยพวกชะโดอะไรเงี้ยก็มากินอยู่นะครับตอนนี้ไอเตี้ยจ่ายตังค์แล้วนะครับผมนี่ได้อุปกรณ์มาใหม่เลยนะครับ ทุกคนซื้อใหม่หมดเลยนะครับใช่แล้วก็เดี๋ยวจับไว้นี่เอาใส่ให้นี่อุปกรณ์นะทุกคน วันนี้ซื้อใหม่หมดเลยนะครับ เบ็ดคันอันนี้นะทุกคน50,000ใช่ไหมเตี้ยเมื่อกี้บอกอะ50,000นะครับ อันนี้20,000นะครับทุกคน ส่วนอันนี้ยังไม่รู้นะครับ เดี๋ยวต้องมารอคิดตังค์นะทุกคน นี่อุปกรณ์ก็เยอะมากนะครับผม เป็นร้านของเกาหลีนะทุกคน วันนี้ไอเตี้ยเปิดของใหม่เลยนะครับ ของใหม่ นี่ร้าน มีของเยอะมากเลยนะ คันเบ็ดนะครับ เมื่อกี้เราก็มาซื้อตรงนี้นะทุกคนนี่ก็มีแบบคันกระชากก็มีนะครับ เป็นล่อเป็นอะไรก็มีหมดเลยครับนี่ทุกคน อุปกรณ์เยอะมากนะครับ เพิ่งเข้าวงการใหม่นะครับผม ก็ยังไม่ค่อยชำนาญอุปกรณ์เท่าไหร่นะครับผม ติดถนนเลยนะทุกคน เรามาซื้อร้านนี้นะครับเนี่ย ตอนนี้นะครับเราก็ซื้ออุปกรณ์เสร็จแล้วนะทุกคนนี่ไอเตี้ยนะครับ ขึ้นมาบนรถแล้วนะครับ วันนี้เราจะไปล่าปลาอะไรดีวะเนี่ย ส่วนใหญ่ก็ปลาแบงค์นั่นแหละ เดี๋ยวเราจะไป
โดชะโดนี่ต้องมาแล้วชะโด
ปลาแบงค์นะทุกคน ส่วนผมปลาแบงค์นะ ส่วนไอเตี้ยปลาชะโดนะทุกคน เดี๋ยวเราไปกันที่สะพานเขียวกันนะทุกคน สะพานเขียว ครับเดี๋ยวสอน ศิษย์น้องให้ก่อนนะครับผมก็ไม่ได้ชำนาญอะไรมากมายนะทุกคนงูงูปลาปลานะแล้วก็หมุนให้แน่น ไม่ธรรมดานะวันนี้เสียตังค์ไปแล้วนะครับผม 110,000นะครับผม ใหม่หมดเลยนะทุกคนนี่อุปกรณ์ใหม่นะครับ คันเบ็ดใหม่นะครับ เตรียมตัวมาอย่างดีเลยนะทุกคนวันนี้นี่เรามาในป่านะทุกคนสะพานเขียวนะสะพานเขียวแต่ว่าน้ำขึ้นมาสูงมากเลยนะ คันนี้เนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยน่าจะเป็นของพี่บาสนะครับเนี่ยเดี๋ยวต้องมาดูกันนะครับว่าพี่บาสอยู่ ข้างบนนู่นหรือเปล่านะนู่นนะ แต่ว่าน้ำขึ้นมาสูงมากทุกคน
แล้วก็ไปด้วยแบบ
นี่ ก็นี่ไง ไม่มีแฟนนะครับไม่มีแฟนไอ้เตี้ย
มีครับ
โสดนะครับโสด
มีครับ
หน้าโอชิมมือเยอะ
เบ
หมุนอันเมื่อกี้ให้แน่นเลย นี่ครับตอนนี้เดี๋ยวเรามามัดให้เตี้ยก่อนนะครับงูงูปลาปลานะทุกคน ก็แต่ อันนี้ไอ้เตี้ยแต่ละคนอ่ะมันทำไม่เหมือนกันนี่เพิ่งเรียนมาเมื่อกี้นี่เลยเนี่ยรู้ไหม
YouTube ไม่ใช่ YouTube นะ
เราก็ต้องมีการพัฒนาบ้างเนี่ยเตี้ย อันเนี้ยดีเลยนะเนี่ยอย่างดีเลยนะเนี่ยเชือกเนี่ยเพราะว่า มันไม่ขาดไงเดี๋ยว มีไฟเช็คมีกรรไกรมีอะไรไหมเนี่ย
ไม่มี
แล้วจะตัดขาดยังไงวะเนี่ย ตอนนี้เราก็เดินเข้ามาในป่าแล้วนะทุกคนนี่โอ้โหเดี๋ยวทางลำบากมากอะไรวะเนี่ยติดอะไรอีกวะเนี่ย ไปแล้วทุกคนโอ้โห ต้องกลัวลื่นด้วยเนี่ย โอ้โหทาง นี่มันทางหรือทางอะไรวะเนี่ย ไปนะครับตอนนี้ เดี๋ยวเราต้องไปดูกันนะครับ รู้สึกเหมือนว่าพี่บ้านมาแล้วนะพี่บ้าน ไอ้สกูตเตอร์ที่เห็นเมื่อกี้เนี่ยน่าจะเป็นของ พี่บ้านนะทุกคน ลุยลุย เราเกิดมาเพื่อลุย อยู่ห้องดีๆกันไม่ชอบนะครับทุกคน เราก็ต้องมานี่แหละ ลำบากตรงนี้แหละทุกคน ก็ ฝากทุกคนติดตามด้วยนะวันนี้ ไม่รู้ว่าจะได้ปลาอะไรนะทุกคน ทำไมเดินเร็วจังวะไอเตี้ยเมื่อกี้พาไปซื้อนะครับอุปกรณ์นะครับของ ไอเตี้ยเนาะก็หมดไป 110,000นะทุกคน 110,000 เดี๋ยวเรามาลองตรงนี้ดูนะนี่ เป็นป่าทึบเลยนะครับทุกคนเป็นป่าทึบ
จะบิมบ้ามึงยังไงเตี้ย
ได้ไหมเตี้ย ฮะ
ไอ้เตี้ยมั้ย บิมบ้ามึงยังไงก็
เหงื่อเลย
บิมบ้ามึงยังไง
โอ้โหเป็นอย่างนี้เลยเหรอวะ
เออดูงานมาเลย
อันนี้น้ำขึ้นมาสูงนะเนี่ย ดูนะทุกคน แต่ตรงเนี้ยถ้ามีก็คือมีนะไอเดีย แบบเนี้ยเพราะว่ามันเป็น ข้างๆนี่ไง ข้างๆหนองน้ำแล้วดู เป็นไงเตี้ยถ้าไม่ได้ปลากลับไม่ได้นะวันเนี้ย ก็เนี่ยไปได้อยู่ข้างๆเนี่ยเตี้ย ถ้าไม่ได้ปลานี่กลับไม่ได้นะวันเนี้ย
ได้กะ
วันนี้มากัน2คนนะทุกคน2คนเดี๋ยวเราลองโยนตรงนี้ดูแป๊บหนึ่งนะครับ ที่เมื่อกี้โยนไม่ได้นะทุกคนว่า มันติดนะเราก็เลยต้องเดิน เข้ามาในป่าอีกนิดนึงนะทุกคนเพื่อที่ จะไปตรงที่โล่งๆนะนุ่นไอ้เตี้ย เพิ่งมานะครับวันนี้ บรรยากาศดีเลยแน่เตี้ยตรงเนี้ย ยังไงก็ต้องได้ปลานะครับทุกคนวันนี้ นี่พี่บาสนะครับมาก่อนนะครับกลับแล้วนะนี่ไปเตี้ยเราลองไปดูก่อน ถ้าไม่ได้ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนี่เตรียมตัวมาอย่างดีเลยนะไอ้เตี้ยตัวจี๊ด โอ้ขนาดพี่บาสยังไม่ได้นี่เราจะมีหวังไหมเนี่ยเตี้ย
เขาไม่ได้เราจะได้ก็ได้
เนาะ
เราก็ไปเยอะ
ฝีมืออาจจะคนละชั้นกันนะนี่ไงเลี้ยวซ้ายเนี่ย เหมือนเดินทางไกลเลยนะทุกคน
โอ้ยจนเต็มมาขนาดนั้น
ก็นี่ไงเนี่ยเดินเลาะเนี่ยเดี๋ยวมาเนี่ย นี่ครับทุกคนเรามาลองตรงนี้ดูนะแต่ว่าวันนี้นะครับ ลมแรงมากเลยนะทุกคน ก็เลย โยนไม่ค่อยได้นะทุกคนแล้วก็มีเนี่ย น้ำขึ้นมาสูงนะทุกคนแล้วก็ มีเหมือนผักตกชวาเนี่ยก็เลยติดอ่ะทุกคน ดูนะทุกคน มันไม่ได้ทุกคนลมแรงด้วยแล้วก็มีแบบมีหญ้ามีอะไรเงี้ยเยอะมากเลยนะเนี่ย ก็เลยไม่ได้นะทุกคนถ้าฝั่งนู้นน่ะน่าจะได้นะ หรือว่าเราข้ามไปฝั่งนู้นดี ก็เอารถข้ามไปไง นี่นะครับเพิ่งซื้อมาใหม่นะทุกคนโห แต่ไม่เป็นไรมันใช้ได้อีกนานวันนี้ไม่ได้ก็ ถ้าเอารถไปเนี่ยนู่นอ่ะมันต้องไปนู่นแล้วก็ข้ามไปอย่างเงี้ย ไงดีวะ ไปแต่ตรงนี้มันก็ไม่ได้แหละเพราะว่ามัน น้ำมันขึ้นมาสูงด้วยแล้วก็มีหญ้าเยอะดูนะทุกคนดอกไม้สวยมากโอ้โห เหลืองอร่ำเลย ดูนะครับอันนี้ระหว่างที่เรามา ตกปลานะทุกคนไม่ได้นะไม่ได้ ดู สวยมาก โอ้โห ไป กลับบ้านเตี้ย เออ ไปทางนี้แหละ เมื่อกี้นะครับ พี่บาสมาแล้วนะ ทางเนี้ย แล้วก็พี่บาสก็เตือนแล้วนะ เตือนแล้วก็ไม่ฟังนะครับ เด็กห้าวทั้งหลาย บอกให้กลับ ให้กลับ ไม่กลับนะครับ เดินไปสักไกลเลย ไม่เป็นไรนะทุกคน ตอนนี้เราต้องไปหาสถานที่ใหม่กันดูนะ หรือวันนี้อาจจะแบบมาดูก่อนนะ มาหาสถานที่ก่อน เฮ้ย มาทำอะไรวะ นี่ ไอ้อาร์มนะครับ ไอ้อาร์ม ไอ้ทัศน์นะครับ เพิ่งมานะนี่ทุกคน ผมกับไอ้เตี้ยนี่ไปถึงข้างบนนู่น โยนไม่ได้นะทุกคน นี่ไอ้ทัศน์ซื้อใหม่เลยเหรอ นี่ ธรรมดาที่ไหนล่ะครับ ตกปลายังไงให้ได้เบียร์ครับ นี่ วันนี้แหละ ไม่ได้ปลาก็ต้องไปซื้อเบียร์ ใช่ไหมอาร์ม ตัวความหวังเนี่ย ไอ้เตี้ยไม่เอาแล้วเหรอนี่ เพิ่งซื้อมาใหม่เลยวันเนี้ย <laughs> โอซื้อหน่อยเนี่ยก็หุงมาเนี่ยเดี๋ยว เจ๊อะไรอย่าปองก็ซื้อที่มันบิเจ๊มา เว้ย อยู่โต๊ะแล้วก็จัวแม่งไงอาร์ม นี่ครับ ตอนนี้ยังไม่ได้นะนี่ ไหนพี่บาสปลาได้ยัง อบโซ ง่ายค่ะ โอ้ย โลกังเอาถอยเมียจริงๆ มาเลย ทุกคน เหมือนฝนจะตกนะทุกคนดูดิ ฟ้าครึ้มทีเดียวเลยเนี่ย เมื่อกี้มายังมีแดดอยู่เลยนะนี่ พอแป๊บเดียวนะ ฟ้าครึ้มเลยเนี่ย ตั้งเค้ามาแล้วเนี่ย เหมือนฝนจะตกนะทุกคน เราสงสัยเราคงต้องกลับแล้วล่ะ ฟ้ามืดเนี่ย ลมแรง โอ้โห มีลมมาด้วย เหมือนพายุจะเข้านะทุกคนนี่ โอ้ ไม่ได้ ไม่ได้ สงสัยต้องกลับห้องแล้วล่ะ วันนี้น่าจะไม่ได้แล้วนะ เพราะว่าวันนี้เรามาสายด้วยแหละทุกคน คือเรามาตอนบ่าย 3 อะ บ่าย 3 ตอนนี้ก็ 5 โมง 2 ชั่วโมงกว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้วันอาทิตย์นะทุกคน เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยดูกันนะครับว่าเราจะไปที่ไหนกันดีนะ ไม่รู้ว่าพี่โกว่างหรือเปล่านะพรุ่งนี้ โห แต่ตอนนี้นี่คือเหมือนพายุเข้าอะทุกคน ฝนตกแน่เลย วันนี้นะ อาจจะไม่ได้ปลานะทุกคน แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ถือว่าดีกว่าอยู่ห้องเนาะ ถ้าอยู่ห้องก็คือเราก็ไม่รู้จะทำอะไรนะ เพื่อนๆ พี่ๆ ทุกคนอย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับผม ช่วงนี้ผมอาจจะลงคลิปเยอะหน่อยเนาะ ก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์แนะนำได้นะ ว่าเราควรปรับปรุงตรงไหนนะครับ อยากให้เราแก้ไขตรงไหนนะทุกคน แล้วก็อยากรู้อะไรเกี่ยวกับเกาหลีนะทุกคน ก็สามารถสอบถามได้นะ อันไหนที่ผมตอบได้ก็จะตอบให้นะทุกคน ตอนนี้เรารอไอ้เตี้ยก่อนนะ นี่ อันนี้ก็คือไอ้อาร์มกับไอ้ทัศน์นะ เอารถมานะครับผม ไอ้เตี้ย ไอ้อาร์ม ไอ้ทัศน์อยู่ข้างบนนะ ยังไม่ลงมาเลยนะทุกคน โอ้ วันนี้สงสัยขนาดพี่บาสยังไม่ได้เลยนะ พี่บาสเมื่อกี้เนี่ยยังไม่ได้เลย แล้วเราล่ะ ขนาดเขายังเป็นเซียนนะทุกคน แต่ก็อากาศดีนะทุกคนเนี่ยบรรยากาศดีเหมือนกันนะผมชอบนะบรรยากาศแบบเนี้ยแบบลมเย็นๆอย่างเงี้ยเนี่ยดูดิ โห ก็ส่วนใหญ่นะทุกคนผมสังเกตมานานแล้วนะ ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าผมถ่ายแนวตั้งเนี่ยคนดูจะเยอะกว่าเนาะผมก็เลยต่อไปนี้เนี่ยผมอาจจะเน้นถ่ายแค่แนวตั้งนะทุกคน คนดูชอบแบบแนวตั้งหรือแนวนอนเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ได้นะ เดี๋ยวเรารอไอเตี้ยก่อนนะครับผม มหาลัยนะทุกคนลมแรงมากนะครับตอนเนี้ย โหฝนเหมือนฝนจะตกนะทุกคนแต่ว่าเราลอง มาโยนตรงนี้ดูแป๊บหนึ่งนะครับผมเพราะทุกคนลมแรงมากนะครับผม เดี๋ยวเราโยนตรงนี้เป็นที่สุดท้ายนะทุกคนถ้าไม่ได้ตรงนี้เราก็กลับแล้วนะนี่อันนี้คือมหาลัยนะทุกคนเนี่ยมหาลัยใหญ่มาก สงสัยวันนี้ไม่น่าจะได้หรอกทุกคนเราคงต้องมาตั้งแต่เช้าๆอ่ะทุกคน ซื้อมา หลายเดือนแล้วนะยังไม่ได้ปลาเลยนะเนี่ย ก็ไม่เป็นไรนะครับผมวันนี้ ไปกลับบ้านกลับบ้าน ดูนะครับโอ้โห ไม่น่าจะได้แล้วนะวันนี้ยังไม่มีใครได้เลยนะเนี่ยวันนี้ โอ้นี่ขนาดระดับเทพมายังไม่ได้เลยโอ้
เหี้ย บรรยากาศไม่เป็นใจว่ะ ตอนแรกบอกว่าบรรยากาศดีดูตอนนี้
เออ
เฮ้ยจอเนี่ยอีเพื่อนมาใครมาหลัง
ตอนนี้ ฝั่งนู้นข้ามไปไม่ได้
นี่ตรงกลางนี่ไง
เออถ้าตรงกลางอย่างเงี้ยได้อยู่เนี่ยตรงที่โขดหินเนี่ยเพราะว่าน้ำมันไม่ลึกไง นี่นะทุกคนสะพานเขียวนะเรามาสะพานเขียวเนี่ย ไม่ได้กันเลยนะวันเนี้ย มาทำอะไรเตี้ยอยู่ห้องดีๆไม่ชอบเนี่ย
บากไงชอบความลำบาก
ไปนี่
เฮ้ย
นี่ไออาร์มจะลุยแล้วนะนี่ไออาร์มจะลุยน้ำแล้วนะครับนี่ ธรรมดาที่ไหนแล้วครับ
เดี๋ยวปลามาฝากด้วย
โอเคโอเคเดี๋ยวรออยู่นี่นะ เดี๋ยวรอผลงานไออาร์มแล้วกัน โอ้ ดูทุกคน ฮะ
ถ้ากันจะเบื่อ
พอจะบิวไหม ไม่ได้แล้ววันเนี้ย นี่นะครับสำหรับวันนี้นะทุกคนเราไม่ได้ปลานะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับนี่เราพาไอ้เตี้ยมาด้วยนะไอ้เตี้ยเป็นไงวันเนี้ย เหนื่อยไหม
ท้อ
ท้อเลยนะครับ ไม่ได้ปลานะทุกคนก็เลยท้อเลยนะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับวันนี้เราก็ถือว่ามารีแลกซ์แล้วกันนะเดี๋ยวผม จะไปเล่นบอลต่อนะแต่ว่าไอเตี้ยนะครับจะกลับห้องเลยนะนี่วันนี้เสียตังไปแสนกว่าบาทนะก็ไม่เป็นไรนะเราซื้อครั้งหนึ่งก็ใช้ได้นานนะครับผมอย่างน้อยผมก็มีเพื่อน เสียตังค์เลยนะนี่ของผมก็คันเบ็ดนะทุกคน ซื้อมาประมาณ3 เดือนกว่าแล้วนะยังไม่ได้เลยนะทุกคนนี่เดี๋ยวผมก็มีเพื่อนอีกคนหนึ่งนะเราต้องดูนะครับว่าผมกับไอเตี้ยเนี่ยใครจะได้ก่อนนะทุกคน แต่ว่าวันนี้กลับแล้วนะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมเข้ามาติดตามนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ทุกช่องทางด้วยนะตามนี้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับผมบ๊ายบายเตี้ย